นักตบลูกยางสาวไทยทำผลงานในศึก วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่สอง ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ในนัดแรกสามารถเอาชนะโดมินิกันไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ส่วนนัดที่สอง ก็เฉือนเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ สามต่อสอง เซต คว้าชัยมาได้ สอง เกมติดต่อกันแล้ว ทำให้เวลานี้ทีมเก็บไปได้ทั้งหมด ห้า แต้ม ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนแล้วส่วนการแข่งขันในนัดที่สามนั้น ทีมสาวไทยมีข่าวดีอย่างมาก เนื่องจากอัชราพรคงยศมือตบคนสำคัญ มีสภาพร่างกายกลับมาฟิต และสามารถลงช่วยทีมได้แล้ว จากการลงช่วยทีมในแมตช์ที่แล้วในช่วงท้ายเกม ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่ทำให้ทีมชาติไทยของเรามีความหลากหลายมากขึ้น ส่วนในเกมนัดนี้ถือว่าเป็นศึกหนักของทัพลูกยางสาวไทยอีกหนึ่งนัด เนื่องจากต้องปะทะกับทีมชาติจีนที่อันดับโลกสูงกว่าและอันดับในตารางคะแนนก็เหนือกว่าเรา แถมในนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมได้ดวลกันในศึกเอเชียนเกมเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว นักตบแดนมังกรก็เอาชนะสาวไทยไปได้แบบขาดลอยถึง สามต่อศูนย์ เซตกันเลยทีเดียว ฝั่งทีมชาติไทยกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ นักตบทุกคนมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น หลังจากคว้าชัยมาได้สองเกมติดต่อกัน ซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อการแข่งขันในนัดนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวส่วนทีมชาติจีน ฟอร์มการเล่นก็ยังถือว่าใช้ได้ แม้ว่าจะพ่ายในเกมล่าสุดกับการเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น แต่ก็ตัดสินอะไรมากไม่ได้ เนื่องจากทั้งสองทีม จีนและญี่ปุ่นมีชื่อชั้นที่ไม่ได้ต่างกันมาก มีโอกาสจะแพ้หรือชนะเท่าๆกัน ซึ่งหากเทียบศักยภาพโดยรวมของตัวผู้เล่น และฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องยากพอสมควร ที่นักตบสาวไทยจะต้านความแข็งแกร่งของสาวจีนได้ รูปเกมอาจจะออกมาคู่คี่สูสี แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในกีฬาวอลเลย์บอลเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลชาวจีนกันดีกว่านะคะ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกับการแข่งขันในนัดนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกจากชาวจีนนะคะ ได้บอกไว้ว่า แมตช์กับฝรั่งเศส หัตถยาทำคะแนนได้ถึง ยี่สิบเอ็ด คะแนน เขาโดดเด่นและน่าจับตามองที่สุด แต่มั่นใจในทีมสาวจีนไม่มีอะไรน่ากังวล คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าพวกเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักก่อนหน้านี้ แต่เริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ควรจะเป็นมากขึ้น แต่มันก็ตลกมาก ถ้าประเทศไทยต้องการจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ควรรอโอลิมปิกครั้งถัดไปเถอะ อีกสัก สองสาม รอบค่อยว่ากันใหม่ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาพูดถึงทีมชาติไทยว่า ประเทศไทยเป็นทีมที่แปลก เป็นทีมที่เล่นแบบใครๆ ก็สามารถเอาชนะพวกเขาได้ และในทางกลับกัน ใครๆ ก็สามารถแพ้พวกเขาได้เหมือนกัน ดังนั้นอย่าประมาทคอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ตอนแรกก่อนที่พวกเขาจะเจอกับเกาหลีใต้ ฉันเคยคิดว่าไม่ว่าไทยจะแย่แค่ไหน พวกเขาก็ชนะเกาหลีใต้ได้แบบสบายๆอยู่แล้ว แต่มันกลับได้ผลลัพธ์แบบผิดคาด ส่วนในแมตช์นี้จะเจอกับทีมชาติจีน ฉันจึงค่อนข้างไร้ความกังวล โค้ชคนใหม่ดูเหมือนจะยังไม่ปรับจูนเข้ากับทีม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ไทยเปลี่ยนแปลงเพราะพวกเขาเปลี่ยนแปลงโค้ชและผู้เล่นก็ยังคงลดลงอีกด้วย เมื่อเทียบกับช่วงรุ่งเรือง มีตัวผู้เล่นหลักเหลืออยู่ไม่กี่คนเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ไทยมักทำผลงานได้ไม่ดี โดยเฉพาะปีที่มีการคัดเลือกโอลิมปิก ปีนี้เป็นปีวิกฤตของพวกเขา และพวกเขาขาดตัวผู้เล่นหลัก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาพูดถึงโค้ชทีมชาติจีนว่า เราเปลี่ยนจูถิงเป็นโค้ชได้ไหม โค้ชของจีนไม่เหมาะกับการเป็นโค้ชเลยสักนิด เรามีปัญหาเรื่องเดียวกับทีมชาติไทย และมีคนจีนอีกคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ไม่คิดอย่างนั้นนะ รู้สึกว่าโค้ชมีไพ่อยู่ในมือ แต่เขายังไม่ได้ใช้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า จีนไม่มีการบล็อก ไม่มีการป้องกัน และไม่มีการโจมตี แต่ไทยก็ถดถอยถึงระดับสุดท้าย เพราะโค้ชหรอ อยู่ในระดับเดียวกับเกาหลีใต้ ฝรั่งเศส บัลแกเรีย ได้ยังไงกัน น่าแปลกใจที่พวกเขายังเล่นแบบมีความสุข ไม่ได้กดดันมากนัก ยังหัวเราะได้ในสถานการณ์แบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าคำถามของผมคือจะเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติจีนในวันนี้ที่จะเจอกับทีมชาติไทย เราเล่นแบบนัดที่แพ้ญี่ปุ่นหรือไม่ รู้ผลลัพธ์ พวกเขาทั้งคู่ไม่สูงมากนัก แต่ญี่ปุ่นมีการป้องกันที่ดีกว่าทีมชาติไทย แต่เราแย่ที่สุด ไม่มีการป้องกันใดๆเลย ไม่มีการบล็อก ถ้าจะแพ้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเล่นไม่ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า กีฬามีแพ้มีชนะ มีข้อบกพร่องมากมายที่พร้อมจะเกิดขึ้นในเกม ดังนั้นอย่ามั่นใจมากนัก ว่าจะกินไทยง่ายๆ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวจีนนะคะ ได้บอกไว้ว่า ตอนแรกฉันคาดว่าทีมไทยจะแพ้ แปด เกมติดต่อกัน แต่เขาชนะได้ สอง แมตช์แล้ว แมตช์ที่ สาม จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า วันนี้กับไทยเรามาดูกันดีกว่า ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนจะทำพลาดกี่ครั้ง โค้ชที่ดีก็เหมือนเชฟที่ดี คุณปรุงโจ๊กไม่ดีจะใช้หม้อดีๆ ไปเพื่ออะไร มันไม่มีประโยชน์เลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ถ้าดูแค่ความสามารถของนักกีฬารายบุคคล เราเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดทางกายภาพ แต่วอลเลย์บอลเป็นการแข่งขันแบบทีม ดังนั้นไม่สามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า วอลเลย์บอลต้องใช้กลยุทธ์ ลองคิดดูก่อนหน้านี้ เราเคยชนะทีมในเอเชียได้ง่าย เหมือนหั่นแตงโม แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว แต่ยังคงมั่นใจว่าจีนจะชนะ เพราะไทยก็มีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาจากชาวจีนนะคะ ได้บอกไว้ว่า โค้ชทีมจีนแย่เกินไป ฉันจึงไม่มั่นใจว่าเราจะชนะได้ง่ายๆ เหมือนทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา เรายอมแพ้ในโอลิมปิกที่ปารีสได้ไหม ล้มเหลวและน่าอายมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การแพ้ไม่ได้น่ากลัว แต่การแพ้ต่อเกาหลีใต้นั้นน่ากลัวจริงๆ แต่ทีมไทยแพ้ ดังนั้นจึงไม่ได้น่ากังวลอะไร ที่ชนะโดมินิกันและฝรั่งเศสได้ เพราะทั้งสองทีมไม่มีการบล็อกที่แข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาพูดถึงนักกีฬาไทยว่า ตั้งแต่ทัดดาวเป็นกัปตัน รู้สึกว่าประสิทธิภาพในเกมรุกของเขานั้นลดลงไหมทุกคน ฉันสังเกตมาหลายครั้งแล้ว และคอมเมนต์สุดท้ายจากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวจีนนะคะ ได้บอกไว้ว่า พวกเขาทั้งหมดกำลังสร้างปัญหาให้เรา เราต้องทำงานหนักด้วยตัวเอง ฉันได้ติดตามทีมชาติไทยอยู่บ้าง การส่งบอลสองของพวกเขานั้นดูดีเลย มีการจ่ายบอลที่มีความเร็ว มีการเปลี่ยนมือ ยืดหยุ่น และชัดเจน ก็จบแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์จากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวจีน ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก่อนเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ